มาดูวิธีพิชิตโรคด้วยจิตของคุณกันดีกว่านะคะ สูตรในการทำ brain and heart coherence คุณก็จะได้ยินคำนี้บ่อยมากนะคะ brain and heart coherence ทำยังไงคะ มันคืออะไรคะ เมื่อกี้ที่โค้ชพูดได้ฟังใช่ไหมถ้าคุณจินตนาการแล้วอารมณ์ของคุณไม่มาน่ะ มันไม่สอดคล้องกันน่ะนะคะ อารมณ์กับการจินตนาการมันจะต้องตรงกันสมองกับใจพูดง่ายๆดูภาพขวามือไว้ สมองกับใจมันจะต้องตรงกันค่ะ มันจะต้องรู้สึกตรงกับที่คุณคิดด้วย สูตรตรงนี้นะคะ ถ้าคุณจะ copy ไปอย่าลืมให้เครดิตโค้ชด้วยนะคะ โค้ชสรุปมาให้ สาม อย่างง่ายๆที่ชัดเจนเลยนะคะ หนึ่ง คุณจะต้อง set intention คุณจะต้องมีเจตนาที่ชัดเจน คุณจะทำอะไร จะรักษาอะไร จะซ่อมแซมเซลล์ ปวดตรงไหน หรือจะแก้ไขอะไร เราเราพูดถึงทุกอย่าง คุณสามารถเอาไปใช้ได้ทุกอย่าง ความเจ็บปวดทางร่างกาย เจ็บปวดทางด้านจิตใจ เรื่องการงานคุณจะไป manifest อะไร มันไม่ใช่เป็นแค่วิธีการพิชิตโรคอย่างเดียวนะคะ มันเป็นการ manifest การทำทุกสิ่งทุกอย่างให้สำเร็จ คุณจะต้องทำ brain and heart coherence ให้เกิดขึ้น คุณต้องมีเจตนาที่ชัดเจนและแรงกล้า เมื่อคุณมีเจตนาที่ชัดเจน เซลล์สมอง การทำงานของสมองมันจะเชื่อมโยงกันละนะคะ เส้นประสาทของคุณก็จะเริ่ม spark ปลัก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 เวลาที่คุณ set intention มันถึงสำคัญตรงนี้นะคะ เวลาที่คุณทำสมาธิเฉยๆ โดยที่ไม่มีการ set intention คุณก็ได้แค่จิตนิ่ง สภาวะนิ่ง แต่ถ้าคือแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะ manifest คุณจะต้องมีการ set intention อย่างตั้งใจนะคะ อย่างที่สองคุณจะต้องมีอารมณ์ดี ถ้าคุณจะทำ brain and heart coherence จะ manifest แล้วคุณทำด้วยอารมณ์โกรธเกลียดผิดหวังอารมณ์ติดลบต่างๆ ไม่มีทางสำเร็จ สมองกับหัวใจจะไม่เชื่อมโยงกัน เพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำด้วยอารมณ์ที่ดี อารมณ์เต็มไปด้วยความสุขความรักนะคะ อย่างที่สามคุณจะต้องเกิดความรู้สึก gratitude ต้องมีความซาบซึ้ง รู้รู้จักความซาบซึ้ง ความกตัญญูกับคนที่ทำอะไรให้คุณมานะคะ อยู่ที่ว่าเคสของคุณจะแบบไหนเนาะโค้ชพูดแบบโดยรวม คุณจะต้องรู้สึกซาบซึ้งขอบคุณนะคะ ยังนึกไม่ได้ยังขอบคุณไม่ได้คุณ fake fake ขอบคุณไปก่อน fake ไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งคุณจะรู้สึกขอบคุณได้จริงๆสำหรับคนที่แบบฉันเกลียดคนนี้มาก ฉันแค้นใจมากอ่ะคุณจะต้องรู้สึกขอบคุณเขาให้ได้ ข้อดีของสิ่งที่เกิดขึ้นกับฉันเนี่ย มันคือข้อดีอะไร ขอบคุณในสถานการณ์นั้น แม้แต่มันทำให้ฉันเจ็บปวดขนาดนี้ก็ตาม มันมีข้อดีอะไร คุณจะต้องหาขึ้นมาให้ได้แล้วก็ขอบคุณ แล้วคุณนี่คือข้อสามเนี่ยคุณต้องใช้สูตรนี้ค่ะ รู้สึกขอบคุณ คุณต้องมีแรงบันดาลใจคือ inspiration เกิดความรัก ความรักในที่นี้ไม่ใช่ความรักหนุ่มสาวนะคะ คือความรักแบบบริสุทธิ์ ความรักแบบ unconditional love ความรักแบบไม่มีเงื่อนไขคือความเมตตา แล้วก็บวกกับความสนุกสนาน เมื่อคุณทำความรู้สึกนี้มารวมกันนะคะ สมองมันจะเชื่อมโยงกันกับหัวใจ มันจะสร้างพลังงานสนามแม่เหล็กขึ้นมาใหม่ แล้วคุณจะสามารถที่ซ่อมแซมเซลล์ของคุณได้ค่ะ หรือคุณจะ manifest สิ่งที่คุณปรารถนาในชีวิตได้ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรของดรโจดิสเพนซาเวลาที่คุณไปลงคอร์สของดรโจราคาเป็นแบบหลายหมื่นนะคะ นี่คือสรุปเท่านี้ค่ะ โค้ชให้ความรู้ที่แพงมากเลยนะคะ วันนี้ชอบแบบนี้กดไลค์กด subscribe แล้วก็แชร์ข้อมูลไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ช่องของโค้ชอยู่ได้เพราะการแชร์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์อะไรก็ได้สักหน่อย เพราะว่ามันจะได้มี logic เปลี่ยน logic ของทางแอปแดงแอปฟ้าให้โค้ชบ้างสักนิดหนึ่งนะคะ ถ้าคุณชอบข้อมูลแบบนี้ แม้แต่ใส่ตัวไอคอนหรือว่าตัวอีโมจิอะไรก็ได้ กดมาให้หน่อยนะคะ เราจะได้รู้ว่าคุณกำลังฟังอยู่แล้วคุณชอบข้อมูลแบบนี้หรือไม่